สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
บางๆ
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
แล้วก็ปีนแล้วก็
พากันตากข้าวไว้เนาะ ตากข้าว โอ้ บ่หาแนวอันนั้นมาเต็งเลย
แม่นน่ะตากอยู่นอก
โอ้ บ่เหิงดอก ชั่วโมงหนึ่งมันก็แห้งแหละ ตากข้าวเจ้าพี่น้อง เกี่ยวพลาดแล้ว เพราะว่าฝนตก แต่มันก็บ่ได้เปียกปานใด <laughs> ลมแฮงอีหลีมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งลม แห้งไวอยู่ดอก ไผก็โอกาสได้เกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้ ผู้ยังบ่ทันแล้ว ส่วนเฮาที่แล้วก็ยังบ่แล้วคือกัน ยังได้ตากอยู่ มื้อนี้ก็วันที่ 4 เดือน 11 พี่น้อง 2025 ตากข้าว ตากข้าว พุ้นน่ะ เบิ่งติพุ้น หมอกรก็บ่ธรรมดา ได้ไปหาแนวมาเต็งอีก อันนี้ 4 สอบครึ่งพี่น้อง พากันตากข้าวเนาะ เป็นข้าวเจ้าแล้วนำหลังหมู่ พอฝนตกเมื่อวานนี้ก็หมดมื้อเลยฝน มื้อนี้ได้มีแดดแล้วก็มีลม เมื่อวานนี้บ่มีจักดีเลย หยัง น้องมันไปถืกป่องขาดเด้อเฮ้ย อย่าเพิ่งตากก็ตามทางนั้น ข่ายมันสิปลิวไปใส่เขาเจ้า ข่ายมันบ่ปลิวไปบ่
โอ้ แม่นไปปั่นข้าวแล้วค่ะ ขนาดนั้น
แล้วแต่ คันบ่ย้านข่ายมันปลิวไป
นั่นอยู่
อย่าปากเนี่ย
อ้าว
<laughs> คือว่าเฮาตั้งไว้แล้ว เฮาเอาขวดอันนั้นตั้งไว้แล้ว มันก็ออกบ่หลายดอก เอาขวดเขยลาวนะตั้งใส่ พู้นเอาเขยลาวพู้นมันจั่งใหญ่ เออ เอาโลด เออ สอดไว้โลด อีหยังลูก ปิวบ่ ปิว ปิวไปแล้วลูก ปิวไปแล้วลูก เอามาเต็งไว้ มาเต็งไว้ เอามาเต็งไว้ เต็งไว้ เออ โอ้ เก่ง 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 เอาหมากต้อมันบ่อยู่ดอกลูก ปิวอีกแหละ คือปิวดุแท้ เอามาเฮ้ย สิไปหามข้าวนี่ โอ้ ข่อยเป็นคนจอม อีหยังลูก ไปไสบัดนี้ ไปไสอันน่ะมา หามสิมาเต็งไว้บ่
แล้วก็อาจูจะไปบ่
อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด มันขาดแน่หั่นนะ อีหยังลูก
ลูก ลูก ข้าว
ตากข้าว
นี่ตากข้าว ตากข้าวกิน
ตอนตากข้าวยังดีๆอยู่พี่น้อง ตอนตากข้าวยังแดดๆอยู่ พอเริ่มบาดนี้เบิ่งแน่ ลมมาแล้วฝนก็สิมาบาด คนยามข้าวแล้วเด้นี่
น้ำตาออกมา
หยังลูก
น้ำตาออกมา
โดย อย่าเข้าไปเด้อ อย่าเข้าไปเด้อ บ่อยู่บ่นอน ยามข้าว อย่าเฮ็ด มันสิฟงไปหมดลูก
น้ำมา น้ำมา น้ำตา
หยังลูก โดย บ่อยู่บ่นอน ยามข้าว ย่านฝนตกใส่ โอ้ ใหญ่แล้ว หำใหญ่แล้ว อย่าเข้าไปเหยียบ ข้าว 15 สอบ เจอคนยามข้าวน่าสิยังเหลือประมาณ 14 สอบ เหี่ยอยู่ตลอด <laughs> ออกอยู่ตลอด โดย ผู้ไปไล่ไก่อยู่ท่งผู้ไป ไปเบิ่งไก่เบิ่งเป็ดอยู่ท่งผู้ไป พี้ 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 อยู่พี้ พู้นลูก พู้นอยู่พู้น ไปส่องเบิ่งดูมันเฮ็ดหยังกัน โยะให้ออกแต่กองข้าวก่อน มันเฮ็ดหยังลูก ไปบ่พอนาที กลับมาอีกแล้ว
กินอ้อมใจออกมา
บ่ได้อยู่ซื่อๆ ผู้ ผู้ บ่อยู่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว โพด <laughs> พ่อพาไปนอนก็บ่นอน ย่างอยู่หมดมื้อ โดย หยังลูก โดย อบนะ อบหนีไปไสลูก
นี่บ่เห็น บ่น้ำบ่มีดอก
บ่
บ่มีฝนตกห้ำใจโล
ฝนตกห้ำเลยหนีมาแล้วอบนะ ฝนตกห้ำอบหนีมาแล้ว
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย
บ่มีตัวนี้
โดย
มีกันบ่มี ที่ลงมาตอนน้ำมีออกบ่มีะ
สิลงไปเฮ็ดหยังหั่นน่
ดูนะพ่อ นี่ หูบน
ฮูหยังลูก
มัน ฮูออกมานี่
ฮูอบบ่
ฮูอบ
อบออกไปแล้ว
ไปนอนหลับดูบ่มี ดูตัวบน
ฮูอบไปนอนหลับเลย
ไปนอนหลับ
โดย
ตัวนี้โนจิโร่ตัวนี้
จิโร่ก็มี
มี ไลโบมันนอนหลับเดียว
โดย นอนหลับก็นอนหลับ
แล้วบ่มี เอาตัวบ่มี จับบ่ได้เลย
โดย
ไอ้โลนี่บ่มี นอนหลับ ไอ้บ่มี มันนอนหลับเจ็บบ่ ตัวตู้ โลนี่บ่มี ตัวโลจิโร่นอนหลับ
จิโร่ก็นอนหลับคือกัน
บ่มีจิโร่ ไปแล้วบ่มีนอนหลับ บ่มีนอนหลับ
บ่มีนอนหลับ จิโร่ก็นอนหลับ อบก็นอนหลับ เฮ็ดหยังใส่น้องนะ
ไปเลย ไปเลย เอาดิ มาเลย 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 มา ไป ไปเลย
อย่าลงไปเด้อ อย่าลงไปเด้
อ ตกมาลูก ไม่ออกไปแล้ว เอานอนหลับแล้ว
โดย ไป ไป ไป
มีออกนอนหลับ
นี่อบนอนหลับ ภาษีชอบมือให้หยัง
กินมันไปใส่ดูมัน นี่บ่มีดูมัน ตัวโลจิโร่นอนหลับ
โดย
มา จีมาโด
ออกมา ออกมา ออกมา
โอ้ย อันนี้ นอนหลับหายไปแล้ว
หามสิไปไส ระวังมดแดง แถวนั้นมดแดงหลาย มาแม่
บ่มี บ่มี ไปนอนนัดแล้ว
เออ มา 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 จักแม่นเว้าหยัง มาแม่ เสียงหยังน่ะ เร็วๆ น่ะ เสียงหยัง มาแม่ เร็ว มาหาพ่อ เสียงหยังลูก ไปอีกเลย
บ่มีออกนะ ไอ้จี้ หาเลย มาเลย มาเลย มาจีโร่ กินบอกไป ไปหา ออกมาดิ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าและก็น้องกร สบายดี